คุณผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางมาหาพี่ทัศน์นะครับ หลังหวยออกวันนี้มีใครถูกเลขบ้างบ่เนาะนะครับ 33 ทุกคน 33 พี่ทัศน์ 33 นะครับ ออก 22 โอ้ เสียดายแย่เลย เดี๋ยววันนี้ตามเลขลาวให้เลยนะครับ ทุกคน ตามเลขลาวให้เลยนะสำหรับพี่ทัศน์ สวัสดีครับทัศน์
สวัสดีครับผม
อ่ะ ไปทางโน้นดีกว่า รู้สึกว่าจะย้อนแสงนิดนึง ปล่อยเลยบ่นี่ครับ เดี๋ยวเอากสิณไฟหลวงปู่ไปสระแก้วด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวไปขอพี่ทัศน์นะครับ อ่ะ ให้พี่ทัศน์ขอให้นะครับ อ่ะ พี่ทัศน์ขอหลวงปู่ให้หน่อยนะครับ ไปสระแก้วนะครับ
1 โหล
1 โหลกสิณไฟหลวงปู่นะครับ ทุกคน
สาธุ สาธุ เราให้สมอนุญาตโจลเลยโจลระบ
โจลอะ มีของดีไหมครับ ฝากใส่ไปหน่อย อ่ะ พอดีไปอยู่ทานหลวงปู่ก็มีกสิณไฟไปด้วย เพื่อหลวงปู่หนาว
หนาวจริงๆ แหละ
อ่ะ เอากสิณไฟไป เผื่อเขาไม่ได้จุดเนาะ ก็เอาขี้เถ้าหลวงปู่ไปนะครับ อ่ะ
สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิสิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง สิทธิ ธัมมัง สิทธิ อริยะ อุสุง สัมปัญโญ อิติปิโส นะโมพุทธายะ วิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ สาธุ เอาตนเจ้าสมบารมี ลูกเอาสมกสิณไฟ สมបោះជា របស់ខ្លាំងរបស់ពកែ ល្បឺលឺសា ចិនដីត្រាក៏កន្រើបត្រោះ ចិនដីត្រាក៏ជាត្រោះ ចិនដីត្រាក៏កើតความสุขความเจริญ មានបាន មានបាននឹងត្រណោះ ហើយលោកเอาเต้า ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเด้อ สม 8 ទិស 8 ទិស 8 ជាតិ
8 ទិស
นี่แหละ เขาพูดว่า อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาปกป้องล้อมครอบครัว อนันตาราชเสมา เสเตสมันตา สตะโย สตะ วิสาวะ สาธุ មួយ ពីរ
แปดทิศนะครับ
បី បួន ប្រាំ ប្រាំមួយ 7 8 ปินกระตอง
8 พอดีเลย โอ้ เอามาถูกเป๊ะเลยเนาะ
8
8 เต็มเลยทุกคนนะ 8 เอา 8 ทิศไปแล้ว ฮะ เลขอีก ฮะ ดูหน่อย
669
ฮะ
เบอร์โทรเขาพี่ บ้านขนาดมอญนี่แหละ ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนอยู่บ้านขนาดมอญ
โอ้ โอ้ <laughs> เบอร์โทรน้ำพริก
<laughs>
669 ไม่ใช่ 669 ไม่ใช่เบอร์โทรนั่นบ่ <laughs> 1169 นั่นเนาะ อ๋อ
อะไรก็มี นี่
มีแล้วบ่
มีพี่ แต่มองไม่ชัด
ดูตัวเลขด้วยนะทุกคน
ขออนุญาตเด้อ ออกไปข้างนอก มองไม่ชัดเลย
มีไหมครับ มีไหม
02
ฮะ
02
02
ครับ นี่
คนจะว่า 02 เดี๋ยว ครับ จะดีเลย เดี๋ยวขยายดู โอ้ เต็มจอเลยนะครับ น่าจะ 020 อะไรนี่แหละ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ดู FC
ก็เอา 802 ยากอะไรพี่พวกนี้
เออ 8 ทิศ 802
ครับ ง่ายๆ ไม่ยาก ตัวเลขผมนี่ไม่ยาก
นี่ต่องวดหรือว่าปล่อย
อ๋อ เลขลาวพี่
เลขลาวไปเที่ยวฝั่งโขง ต่องวดไว้ก่อน
ครับ
อ่ะครับ เพิ่งออกเมื่อกี้นี่นะครับทุกคนนะ 33 เจ็บใจ
เลขลาว เดี๋ยว เอา ตัวไหนนี่
หายบ่
ไม่พี่ ผมเห็นพญาบึ้ง เออ นี่พญาบึ้งน่าจะเข้าพี่
เดี๋ยวพญาบึ้งอ่ะ ดูพญาบึ้ง
25 6 925 189 แต่จะเขียนเป็น 6 ดูตามคลิปก็ได้ เลขพญาบึ้ง
25 พญาบึ้งเข้าทุกคนนะครับ
พญาบึ้ง พญาบึ้งหลวงปู่เข้า ก็มีแต่พญาบึ้งเลย ผมหยิบมาผิดนี่ พญาบึ้ง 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 อันนี้ตอนออกบนล่าง
อ๋อ ครับ
ครับ งวดนี้ก็เข้าอีก
พญาบึ้งเข้า
25
เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวตามให้เนาะ พิมพ์รอไว้นะครับ
อันนี้พญาบึ้ง เดี๋ยวดูในคลิปเด้อ พญาบึ้งของหลวงปู่สวง
925 เข้านะครับทุกคน 25
ปกติ 6 เอ้ย 925 ก็ตีเป็น 6 ด้วยเนาะ 925 กับ 189
ครับ
ก็รอดูในคลิปก็ได้ เอามาดอย อันนี้ก็เลขคุณทัศน์งวดผ่านมาเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้าย 408 แล้วก็ 33
มีเลขมีแค่นี้ ถ้าใครซื้อขึ้น ครับ ซื้อลงก็ได้นะ
มันออก 22
33 22 11 ถ้าใครซื้อแบบนี้เข้านะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ต่องวดก็จะออก 261 อันนี้จะเข้าเลขท้ายรางวัลที่ 5 ครับ ไม่ต้องกลับเลย 261 อันนี้เลขแต้มเดียวเหมือนกัน
แต้มเดียว
อันนี้ก็แต้มเดียว นี่ก็แต้มเดียว เอาใหม่เนาะ งวดหน้า
งวดหน้าเอาใหม่
งวดหน้าเอาใหม่
อ่ะ พิมพ์รอไว้ พิมพ์รอไว้นะทุกคน เอา เราไปเที่ยวเลข ไปเที่ยวต่างประเทศฝั่งโขงวันนี้นะครับ ลงทันหรือเปล่าเนาะ อ่ะ
วันนี้เอาเขียนเลขต่างประเทศก่อนเนาะเอาเลขเมื่อกี้แหละ
ครับ เขียนต่างประเทศ
เดี๋ยวจะเขียนให้พี่
กำลังเขียนอยู่ทุกคน
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ1 ธันวาคม 68
อันนี้จันทร์พุธศุกร์เลยไม่มีทันหรือว่า
ก็เอาเฉพาะวันนี้แหละพี่
เอาพวกนี้เลย
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ที่ผมฝันว่าขับจักรยานอีกทีหนึ่งเมื่อคืนแล้วก็ไปแทงคนตาย เอามีดไปแทงคนตาย
ครับ
น่าจะเป็น0นั่นแหละ
เป็นศูนย์ก็ถูกแล้วนะเลขศูนย์
ครับก็03ด้วยเนาะ
ครับ อ่ะเลขลาววันนี้นะครับทุกคน
ลาวเอาแบบนี้
ลาวแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
ลาวพัฒนา
ไปเที่ยวฝั่งโขงวันนี้เย็นนี้นะครับไปเที่ยวฝั่งโขงเย็นนี้802กับ03 802กับ03อ่ะ
ครับอันนี้เลขฝันว่าขับจักรยานแต่จักรยาน0330
ยังไม่ออก
ยังไม่ออก
มันออก33
ครับมันออก 22ครับถ้าตีอย่างนึงคือ303นั่นแหละ
โอ้22 ซื้อ 33
เอา3ตัวเนาะเรากลับก็เหมือนกัน
ครับแค่นี้พอแล้วพี่ชัดเนาะ
ครับ
โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็มีอะไรแล้วก็ขอบคุณกระทัวเลข
ครับ
งวดนี้เป็นไงบ้างทัศน์ก็คือหลุดเนาะ
ก็หลุดครับแต้มเดียว
แต้มเดียว
เฉียดแต้มเดียวก็33ออก22ก็ ถ้าออก ไกลๆเลยไม่เป็นไรอันนี้ทำให้เรา เสียดายเนาะทำให้เสียดายคือแบบนี้แหละออกไกลๆ ให้261ต่องวดออก252
ครับ
ครับแต่252นี่ผมดูคือรางวัลที่261ผมดูในรางวัลที่5คือ742
ก็
261คือรางวัลที่ 5ครับงวดที่แล้ว402
ครับ
352อันนั้นรางวัลที่4ก็มาออกย้อนหลัง
ครับก็ประมาณนี้เนาะรอพิมพ์รอไว้นะครับพี่ทัศน์ยังไม่ปล่อยต่องวดนะครับ
ครับ
รอก่อนงวดนี้นะครับ
รอก่อนเอาเลขลาวไปก่อน
เดี๋ยวลาไปก่อน วันนี้เราก็เดินทางมาขอกสิณไฟหลวงปู่ที่จะไปใครท่านใดที่อยากจะไปเที่ยว ไปร่วมบุญนะครับที่ อำเภอตาพระยาสระแก้วนะอัญเชิญหลวงปู่สวงไปนะวันที่13 14 ธันวาคม 2568นะครับอภิทัศน์โชว์ ขอดูกสิณไฟหลวงปู่นิดหนึ่งครับ ขี้เถ้าหลวงปู่นะครับ
ที่ผมตีเลขลาวมาจากไหน802ก็คือตีเลขกับกสิณไฟ
รหัสกสิณไฟนี่แหละ
กับรหัสกสิณไฟในกล่องนี้จะมีเบอร์โทรแต่มันเยอะไปเนาะก็เลยไม่เอาข้างบน
ครับ
เลยเอาทางตูด
ทางตูดข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
02กับ02แต่นี่8ทิศ ผมก็เลยเอา802เป็นเลขลาว
เลขลาว
ครับเที่ยวฝั่งโขงวันนี้
คือกสิณไฟหลวงปู่นี้คือไฟไม่มีดับไม่เคยดับ
ไม่ให้ดับครับ
ไม่ดับเลย
ในกองขี้เถ้านี้มีหลายอย่าง มีทุกอย่างที่หลวงปู่นั่งผิงไฟบางทีก็ พูดไปก็พูดไปเนาะ
ดีว่าเราอวดเลย
ครับ
ที่จริงทำไมต้องกั้นอะไรดีขนาดนี้เพราะว่ามันมีสาเหตุมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปครับเพราะหลวงปู่นั่งแล้วก็บางทีก็ทำธุระตรงนั้นเลย
ครับ
ครับบางทีก็เอาจีวรเผาบางทีก็เอาปัตตุปัจจัยเผาบางทีก็เอาผ้าขาวเผา แต่ก่อนก็โยงได้แต่ช่วงนี้ผมจะให้ใส่ ฟืนเฉพาะตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเอง ผมจะ ขอขมาท่านก่อนเลยผมจะเข้า ก็คือ
ถ้า ใช่
ครับ
บางที FC อยากเข้าก็เข้าไม่ได้ไม่ให้เข้าเนาะช่วย
ไม่ได้ครับคือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมแต่ก่อนเข้าได้แต่ก่อนมันแค่ปิดแค่ตัวนี้ เข้ายังไงก็ได้แต่ทุกวันนี้จะเป็น แบบระเบียงเรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นเหมือนปราสาทแล้ว
ครับก็จะมีที่ปิด ครับ
เป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ครับ
นะครับเราต้องให้เกียรติเนาะ
ก็เลยปิดกั้นไว้
ให้ความเคารพหลวงปู่
ครับคือถ้าเรา เคารพศรัทธาหลวงปู่ก็ต้องเคารพสถานที่ต้องเคารพทุกอย่างทุกๆอย่าง
ครับ
ที่เขาเขียนป้ายไว้ ครับอย่างเหมือนกระท่อมละสังขาร ข้างบน จะไม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่ให้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้น
เข้าทรงไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ ทุกอย่างเรามาไหว้ได้แต่เข้าทรงไม่ได้แม้กระทั่งพระหรือโยมอะไรก็แล้วแต่หรือร่างทรงคือไหว้ได้ แต่ไม่ให้ทำพิธีทั้งนั้น คือไหว้เสร็จก็ลงมา
ครับ
ถ้าทำบุญก็หยดตรงหยดตู้ไปค่าธูปค่าเทียน ก็ถ้าท่านไม่หยดตรงหยดตู้ค่าธูปค่าเทียนผมก็ไม่มีปัจจัยซื้อธูปซื้อเทียนให้ท่านจุดอีก
ครับ
ครับต้องช่วยกัน
ท่าน ครับท่านมาจุดธูปที่นี่เราก็ต้องเอา
ครับ
หรือจะเอาธูปมาเองก็ยังดี
ครับ
นะครับ
คือตรงนี้ผมกำหนดไว้จุดธูปข้างบน3ดอก พระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็3ดอก ครับบางคนก็บอกว่า90อันนั้นก็คือตรงนี้ผมเคยจุดตั้งแต่3ดอกไม่เกิน5ดอก
ครับ บางคนก็จุด90ดอกว่ะ
วันนั้นเป็นกรรมครับ
กี่ดอก
อันนี้เป็นกรรมพี่น่าจะเป็นร้อย
108หรือเปล่า108 ให้ซื้อมาเลยนะครับทุกคนไม่ต้องเอาที่นี่เพราะว่าที่นี่ไม่มี
ครับ ครับ คือขอ ผมว่าขอให้เอาตามสถานที่ดีกว่า
ครับ
อย่างเหมือนสถานที่ตรงนี้จุด3ดอกเราก็จุด3ดอก สถานที่ตรงนั้นบูชา20 บาท9ดอกอันนั้นก็บูชาจุดไป จากที่อื่น ครับแต่ตรงนี้ผมขอเน้น3ดอก5ดอกไม่เกินนั้น3ดอกก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์5ดอกก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ได้ทั้งหมดเลย ทั้งหลวงปู่ทั้ง ครูที่เราเรียนอะไรต่างๆอยู่ใน5ดอก
ครับ
ครับ3ดอกก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ก็คือ4แล้วก็บวก5เป็นครูบาอาจารย์5ดอก
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่ถ้าจะเก้าดอกก็คุณเทพเทวาคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
9ดอกถ้าพูดจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์9ดอกจะเป็น ศาล
เป็นศาลเนาะนะครับ
ครับถ้า16ดอกเทวดาฟ้าดิน
ของที่นี่ก็ไม่ใช่ศาลเนาะมันเป็นกระท่อมหลวงปู่
ครับ ครับ
ก็อยู่ประมาณ5 ดอก
ประมาณ 5ครับไม่เกินนั้น
ครับทุกคน
3 กับ5
ประมาณนี้นะไม่ใช่อาจารย์มาจากที่อื่นแล้วมา108นะครับ180คนก็จบเลยนะครับไม่มี
จบข่าวครับวันนั้นก็พูดต่อหน้าหลวงปู่เลยวันนั้นผมใส่มัดหนึ่งประมาณ132 บาท
ครับ
ธูปหอมมันจะแพง แต่อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาน้อยอยู่ที่เรา แล้วแต่กำลังเราทำบุญแต่ไม่ใช่ว่าผมให้จุด3ท่านไปเอาเป็นกรรม มัน คนมาทีหลังก็ธูปหมดไม่มีจะจุด ก็เราก็
แบ่งปันกันนะครับ
3 ดอก5ดอกไม่เกินนั้น
ช่วยกันช่วยประหยัด
ครับตามสถานที่นั้นๆเราก็ต้องเคารพกติกาของ สถานที่นั้นๆดีกว่า ครับ
ครับอ่ะก็ขอบคุณพี่ทัดขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะอันขออนุญาตลำลากันไปนะครับผมเนาะ
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณกสิณไฟพี่ทัดด้วยครับนะ
เป่าคาถาก่อน
อ่ะเป่ากระทาให้หน่อย FC อ่ะ
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิพุทธังพุทธัมังอุสสังฆังอุพุทธังวิจิธังวิจิสังฆังบัญชีพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พุทธังร่ำรวยธัมมังร่ำรวยสังฆังร่ำรวย เปิดมีแต่เงินเปิดมีแต่ทอง เปิดมีแต่โชคลาภ ก็อยู่ในกระปุกนี้แหละเพียง